สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ ดวงรายปักษ์นะ 1-16 เมษายน 2568 นะ มาดูกันว่า ดวงรายปักษ์เนาะช่วง 15-16 วันนี้นะดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด5กอง5กองด้วยกันเลยนะจ๊ะที่รักนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรที่เป็นข่าวดีกันบ้างนะ1 2 3 4 5อ้าวขออนุญาตแบ่งไพ่ออกเป็น5กองก่อนนะคะ เป็นตัวแทนของคุณนะคะ ว่า 15-16 วันนี้นะ ดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเดี๋ยวขอคลี่ไพ่ ให้เห็นชัดๆโอเคนะอ่ะก่อนที่จะเลือกไพ่กันทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำนะจ๊ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่โอเคแล้วก็หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปตรงหว่างคิ้วเนาะสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่ค่อยโอเคเนาะก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วหายใจลึกๆเพื่อพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ อ่ะยื่นไปใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆนะ ดูว่าชอบกล่องไหนมากที่สุดนะคะ 1-16 เมษายนนะจ๊ะ เลือกเทียนเล่มไหนดี หากยังเลือกไม่ได้สับสนนะลองทำสมาธิใหม่นะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วก็หายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ <laughs> หากยังเลือกไม่ได้นะคะเดี๋ยวกด ลองทำสมาธิไปอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบเราก็ยังไม่ได้อยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวเนาะก็สามารถเลือกกองเดียวได้นะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำนายกันเลยนะไล่ไปทีละกองเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4แล้วก็5ตามลำดับแบบนี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1นะมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์ไม่ใช่สัปดาห์สิรายปักษ์นะ 15-16 วันนี้นะ 1-16 เมษายน 2568 ค่ะอ่ะใบแรกมา ดูเหมือนกับว่าโอกาสทางการเงินน่ะมาแน่ๆนะคะมาแน่ๆอาจจะมีงานเข้ามีเงินเข้าแต่เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอกาสทางการเงินน่าจะเริ่มมาแล้วนะคะโอกาสน่าจะเริ่มมาแล้วโอเคฟ้าเปิดดวงเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางให้แล้วนะคะดูเหมือนกับว่า 15-16 วันนี้น้องรายปัก 1-16 เมษายน 2568 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ฟ้าเปิดดวงเปิดหรือว่าคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณอาจจะมีงานเข้ามีเงินเข้าอาจจะมีเงินเข้านะหรือมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแต่ก็ต้องบอกว่ามาพร้อมการงานคืออาจจะไม่ได้มาแบบชิลๆนะมันเหมือนกับคุณอาจจะต้องแบบว่าลงมือทำแลกกับมันด้วยแต่ว่าที่ดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่มันเป็นความสดใสของคุณเลยก็คือ 15-16 วันนี้ มันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตามันเหมือนกับว่าทำดีจะได้ดีและจะได้รับโอกาสดีๆฟ้าจะเปิดดวงจะเปิดนะคะสิ่งสำคัญคือขอให้คุณคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะคะบุญกุศลของการคิดดีพูดดีทำดีจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆพลังงานชีวิตของคุณที่ดีๆจะส่งผลให้ได้รับโอกาสดีๆค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นในช่วง 15-16 วันนี้ต้องบอกว่าฟ้าเปิดดวงเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดที่เปิดทางให้ทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินมีโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีโอกาสทางการงานเข้ามามีโอกาสทางการเงินเข้ามานะคะยิ่งคิดดีพูดดีทำดีนะยิ่งส่งผลให้ได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีโอกาสทางการงานที่ดีชีวิตจะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองในช่วงเวลา 15-16 วันนี้นั่นเองนะจ๊ะ ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2นะมาลุ้นกันค่ะว่า รายปักษ์เนาะ1-16 เมษายน 2568 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3 จ้า โอ๊ยตายแล้ว1-16 เมษายนนี้เตรียมตัวให้ดีคุณจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่า1-16 เมษายนนี้ดวงชะตาของคุณดีดีดูเหมือนกับว่าคุณจะมีเซอร์ไพรส์จะมีข่าวดีจะมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆหรือว่ามาบอกข่าวดีกับคุณนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีข่าวดีแน่นอนนะคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆทางการงานได้งานใหม่งานเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์หรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าธุรกิจเจริญรุ่งเรืองฟู่ฟ้าหรือว่าอาจจะมีคนมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานขอคบด้วยขอสารภาพความรักนะ ดวงชะตาความรักอาจจะสดใสซาบซ่ามากๆในช่วงเวลานี้มีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีคนมาบอกรักมาบอกชอบนะมาสารภาพรักนะคะมาสารภาพความในใจนะคะหรืออาจจะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนนะเขาอาจจะให้ความชัดเจนกับคุณแบบปุบปัจจุบันแบบเซอร์ไพรส์นะในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนั้นต้องบอกเลยมีโอกาสถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ดวงชะตาดีมากมีโอกาสได้รับเซอร์ไพรส์ดีๆข่าวดีสิ่งดีๆโอกาสดีๆหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากใครบางคนนะอาจจะมีโอกาสมีโชคมีลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้มีความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปัจจุบันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในช่วง 1-16 เมษายนนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดวงชะตาดีจะมีโชคดีจะมีโชคลาภจะมีข่าวดีจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานอาจจะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมีโอกาสทางการเงินมีโชคลาภมีลาภลอยนะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาหรือมีโอกาสทางการเงินเข้ามาหรืออาจจะมีคนมาเปย์คุณก็ได้ลูกค้าลูกหาอาจจะเข้าคุณแบบรัวๆหรือว่ามาอุดหนุนคุณอย่างถล่มทลายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วเรื่องของความรักนั้นโดดเด่นที่สุดนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะมีคนมาเซอร์ไพรส์มาสารภาพรักมาบอกรักมาบอกชอบมาให้ความชัดเจนหรืออาจจะมาขอแต่งงานกันในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันใครรับนายยืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะ <laughs> กองที่3กันแล้วเปลี่ยนรูปแบบมือใหม่นะกองที่3นะ I love you อ่ะนะ กองที่3กันแล้วมาดูกันว่านะ1 ถึง 16 เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3ค่ะ โอ้ ดูเหมือนกับว่า คุณจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นหรืออาจจะพบทางออกทางแก้แสงสว่างของชีวิตก็ได้เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบเพื่อความชัดเจนหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอย่าตายแล้วเกิดก้อนโต โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีเซอร์ไพรส์นะคะ มีเซอร์ไพรส์ขอดูอีกใบหนึ่งนะขอดูอีกใบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนิดนึง ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้ เข้าใจแล้ว คุณจะแก้ปัญหาได้นะเฮ้ย นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ15 16วันนี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะปลดหนี้ได้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่มีโชคลาภก้อนโตมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้เงินก้อนโตมีโอกาสว่าคุณจะแก้ไขปัญหาในชีวิตที่ยุ่งเหยิงเนี่ยออกไปได้15 16วันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้องบอกเลยว่าจะมีสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโชคลาภเป็นโชคดีที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตคุณมีโอกาสปลดหนี้ได้แบบปุบปับฉับพลันแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบคุณจะต้องร้องว่าโอ้โหว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้จะมีคนมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณหรือคุณอาจจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตได้รอดพ้นจากภัยอันตรายหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อรวดเร็วกว่าที่คิดนะหรือว่าสามารถแก้ไข สำเร็จเสร็จสิ้นได้ไวกว่าที่ฝันมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะพบทางออกพบทางแก้พบแสงสว่างในชีวิตของตัวเองดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆมันเหมือนกับว่าหมดสิ้นไปจบสิ้นไปหรือหยุดชะงักไปหรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปคือดวงชะตาของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นแบบปุบปัจจุบันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบทันทีทันใดแบบทันด่วนเลยอะนะมีโอกาสได้เงินก้อนโตมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสว่าจะปลดหนี้ได้มีโอกาสว่าชีวิตจะได้เป็นอิสระทางการเงินว้ายตายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เตรียมตัวให้ดีเร็วๆนี้ 15-16 วันนี้หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นเซอร์ไพรส์ดีๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณได้เป็นอิสระทางการเงินได้ปลดล็อกชีวิตของตัวเองได้ปลดหนี้นะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมีทรัพย์สินที่ใหญ่ๆโตๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตและทำให้ชีวิตเนี่ยพลิกฟื้นพลิกผันมาสู่จุดที่ดีขึ้น happy ขึ้นมีความสุขขึ้นนะสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตได้พลิกฟื้นพลิกผันไปสู่จุดที่ดีขึ้นปังขึ้นนะสดใสซาบซ่า happy มีความสุขมากขึ้นในช่วง 15-16 วันนี้แน่นอนนะใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่4กันแล้ว <laughs> มาดูกันสิคะว่ากองที่4นะคะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วง 1-16 เมษายน 2568 นั้น 1 2 และ 3 จ้า โอ้โหดูมีสติมีสมาธิและมีอะไรปัญญา <laughs> ใครพูดตามใครพูดตามเลิศมากนะลูกนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกในช่วงนี้ ดูมีปัญญาดูมีปัญญาอันดับแรกเลยเนี่ย นะในช่วงนี้ดูมีสติสมาธิปัญญาที่ดีขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อ๋อแสงสว่างโอเค ตื่นรู้ คนกองนี้ตื่นรู้คือก่อนหน้านี้นะคนกองนี้เนี่ยอาจจะไปเจอคำพูดการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างของคนรอบตัวที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจไม่ว่าคุณอาจจะไปฟังเรื่องไม่ดีมานะทั้งเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเองหรืออาจจะเจอคำพูดที่ทำให้บั่นทอนกำลังใจหรืออาจจะเจอคำพูดที่อาจจะพูดเรื่องลบๆของคนอื่นอะไรต่างๆก็แล้วแต่มาทำให้ชีวิตเครียดเหลือเกินในช่วงเวลาที่ผ่านมาและดูเหมือนกับคุณต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอะ แต่ว่าช่วง 15-16 วันเนี้ย ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่ดีๆเลยนะที่เกิดขึ้นกับคุณคือเหมือนคุณตื่นรู้ มันเหมือนคุณตื่นรู้มันเหมือนคุณได้พบแสงสว่างอะไรบางอย่างในชีวิตหากคุณเจอคำพูดนะที่อาจจะบั่นทอนกำลังใจคุณมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้มาตกผลึกตัวเองนะคะและว่าสิ่งที่บางคนเขาพูดบั่นทอนเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะคะหรือบางครั้งบางทีอาจจะเจออาจจะรู้ว่า อาจจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะนะว่าบางทีสิ่งที่คนอื่นเขาพูดเขาอาจจะพูด ด้วย อารมณ์ด้วยความที่เขาอาจจะอิจฉาเราหรือเขาอาจจะไม่รู้จักคำพูดดีๆก็เลยพูดแต่สิ่งลบๆมาทำให้เราไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่มันเหมือนคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ 15-16 วันนี้สิ่งที่เป็นข้อดีเลยคือมันเหมือนคุณตื่นรู้ คุณตื่นรู้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณเข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นหรือบางครั้งบางทีบางคน ไปฟังคนผิดไปเชื่อคนผิดคุณก็ได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างมากขึ้นทำให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วมันเหมือนคุณแบบมันเหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดเลยพอคุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณตื่นรู้มากขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิดชีวิตของคุณมันเปิดทิศเปิดทางหมดเลยจากที่คุณแบบเหนื่อยล้ากับหลายๆสิ่งหลายอย่างต้องแบกรับอะไรมากมายมันเหมือนกับมันโล่งอ่ะหรือคุณอาจจะสามารถคลี่คลายปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆของคุณไปได้ นะนั่นหมายความว่า 15-16 วันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้รอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคไปได้ชีวิตดีขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิดนะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะและนี่คือดวงชะตาของคุณในช่วงเวลา 15-16 วันนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นทำให้คุณชีวิตสุขกายสบายใจมากขึ้นนั่นเองหนอใครรักคุณนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ กองสุดท้ายแล้วค่ะกองที่5 <laughs> มาดูกันว่านะ1-16 เมษาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3 จ้า โอ้ดูมีเขาเรียกว่าความฝันอันยิ่งใหญ่อาจจะใกล้ความจริงเข้ามาละเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก สดชื่นสดใสสวัสดีสวัสดีอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย โอ้ นี่ สายเปย์จะมาแล้วอะเข้าใจอะไรหลายอย่าง ดูเหมือนกับว่าช่วง15วันนี้นะ ดูเหมือน จะมีคนมาเปย์ เสน่ห์ของคุณอาจจะเย้ายวนใจใครบางคนมีโอกาสพบรัก ไพ่ที่ขึ้นพลังงานชัดเจนมากคือว้ายตายแล้ว Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกิน 15-16 วันนี้คุณจะมีสายเปย์มาเทให้หมดหน้าตักมาเทให้หมดทั้งใจมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เจอคนที่ใช่มีโอกาสเหลือเกินว่าหัวใจจะต้องการเนอะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะ 15-16 วันนี้นะดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุดของคุณคือในเรื่องของความรักมันเหมือนกับว่าคนที่คุณขอพรไว้สเปคที่คุณวางไว้จะมาเข้าใกล้ดวงชะตาชีวิตของคุณเต็มทีนะความรักที่ใช่จะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณไวๆนี้ใน 15-16 วันนี้คุณจะได้เจอคนที่ใช่ใน 15-16 วันนี้คุณจะได้เจอคนที่ใจตรงกันมีโอกาสจะได้เจอหรือได้พบรักกับสายเปย์มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเทให้คุณหมดทั้งหัวใจหมดทั้งกระเป๋านะคะมีเงินเท่าไหร่เขาจะส่งมาให้คุณทั้งหมด <laughs> นะจะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะสามารถปล้นใจเขาได้แล้วก็ปล้นเงินเขาได้ด้วย <laughs> นะ เป็นมิตรนะมิจฉาชีพ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นอะไรเนี้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย 15 16 วันนี้นะโดดเด่นมากในเรื่องของความรักเสน่ห์ของคุณจะล้นเหลือนะเสน่ห์ของคุณจะล้นหลามจะมีความรักที่สดใสและงดงามมีโอกาสว่าจะมีความรักที่ งดงามในหัวใจใกล้ๆคุณ มีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะดีนะสิ่งที่โดดเด่นมากๆของคุณในช่วง 15-16 วันนี้คือในเรื่องของความรักโสดอยู่ได้พบรักแน่นอนสายเปย์เข้ามานะมีโอกาสที่จะมีคนมาเปย์มีโอกาสที่จะมีคนมาชื่นมาชอบมาชมมีนิยมชมชอบในตัวคุณเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะทำงานรุนแรงเร่าร้อนและดีมากเหลือเกินถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยความชัดเจนเกิดขึ้นใน 15-16 วันนี้แน่ๆหากมีคู่อยู่แล้วนะต้องบอกเลยมีโอกาสว่าแฟนจะเปย์หนัก ความรักจะกลับมาสดใสหวานชื่นแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีงานมงคลงานแต่งงานหรือถ้าเกิดแต่งงานกันอยู่แล้วก็ต้องบอกว่ารักจะกลับมาหวานชื่นกว่าเดิมนะดูเหมือนช่วงนี้เสน่ห์ของคุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดทำให้ความรักที่เคยราบเรียบ เฉยๆนะจืดชืดกลับมาหวานชื่นขึ้นมาอีกครั้งใน 15-16 วันนี้ เพราะฉะนั้น 15-16 วันนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาความรักดีดีนะจะมีโอกาสสดใสมีโอกาสว่าความรักจะสดใสมีโอกาสว่าความรักจะหวานชื่นมีโอกาสว่าความรักจะ สดชื่นหอมชื่นสดชื่นหอมหวานมีโอกาสว่าความรักจะเบิกบานมีโอกาสว่าความรักจะ เริงสรานสดชื่นในหัวใจ นะใครแล้วก็นายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย